สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนติดเครื่องตัดหญ้านะ ว่าติดยังไงไม่ให้มันพังง่าย บางคนกระตุกกระตุกแรง จริงๆง่ายนิดเดียว มันมีปุ่ม แยกน้ำมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม ปุ่มแยกน้ำมัน แยกให้ มันขึ้นมาก่อน นี่นะ ก่อนจะติดนะ แยกขึ้นมา ไล่อากาศออกให้หมด มันมีอากาศอยู่ อย่าลืม นี่นะ ตาสต็อป นี่สต็อป แล้วเราก็เลื่อนลงมา ขาดเทปหน่อย ถ่ายคนเดียว แรกอะ ถ้าเครื่องยังเย็นอยู่อะให้โช้คขึ้นนิดนึง เราก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงขึ้น ให้สูบมันทำงาน ให้น้ำมันมันเข้าไปในลูกสูบ ก็โช้คลงนะ ติดง่าย ไม่ต้องไปกระตุกแรงๆกระตุกแรงๆมันจะทำเชือกเนี่ย ขาด ไม่ว่าของจีนของอะไรก็เถอะขาดหมดอะ หักขาด ค่อยๆ ง่าย ระดับ เนี่ยครับ เวลาใช้เสร็จก็เหมือนกัน ก็เทน้ำมันออก แล้วก็ยักน้ำมันออกให้หมด พวกลูกยาง พวก โอลิงอะไรเงี้ยมันจะได้ อยู่ได้นาน เวลาเราจะใช้ใหม่เราก็น้ำมันมาเติมใหม่แค่นั้นเอง โอเคครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า